เนี่ยเงาแดด โอ้โห ท้องฟ้า พระเจ้า เหมือนของจริงเลยนะ ดู เนี่ยครับ โอ้โห สีสัน เดี๋ยวเรามาเก็บของกันนะ อันนี้เหมือนโควิดมันระบาดแล้วคนออกจากบ้านไม่ได้ แล้วก็มีปล่องมาส่งกับข้าวของกินเลยนะ
ไปกินก่อน
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเทสเกม ฟรีฟาย ในโทรศัพท์ vivo v ยี่สิบเอ็ด นะครับ v ยี่สิบเอ็ด ห้าจี นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราปัดฝั่งซ้ายมือนะครับ ออกมา มันก็จะเป็นโหมด เกมนะครับ ก็คือบล็อกการโทร บล็อกข้อความอะไรต่างๆครับ โหมด e-sport แล้วก็ปฏิเสธสาย แล้วก็ล็อกความสว่างอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยเราก็สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือสำคัญนะครับ ก็คือการตั้งค่านะครับ การตั้งค่า อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ปรับสโคปอะไรต่างๆแล้วแต่ใครจะปรับยังไงก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็การควบคุมก็แล้วแต่เหมือนกันใครจะตั้งยังไงก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ แล้วถัดมาเก็บของ auto นะครับ เก็บของ auto ก็ผมก็จะเปิดหมดนะครับยกเว้นในชุดพรางพุ่มไม้อะไรเนี่ย อ่า ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ผมจะเปิดขั้นสูงหมดเลยนะครับ กราฟิกสูงแล้วก็ความคมชัดสูง shadow เปิดสุดให้หมดเลยนะครับ อันนี้เสียง เสียงก็ผมจะปิดเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยครับ อ่า เข้ามาในเกมนะครับ ผมว่าสีสัน อ่า กราฟิกสวยดีนะ ลื่นครับ อันนี้ผมลองเล่นมาแล้วสองสามตาแล้วนะ แต่ว่ากระโดดลงไปแล้วเจอคนแล้วตายพอดีก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาลงครับ ก็เลยลบทิ้งเอาใหม่ มันยังไม่ได้ดูรอบๆมองรอบๆอะไร ผมก็เลยลบทิ้งเอาใหม่นะครับ ก็ภาพสวยนะครับ สีสันสดใสดีแต่ว่า แล้วก็อันนี้ผมอัดหน้าจอด้วยนะ ก็ยังลื่นๆนะ ไม่มีกระตุกนะ เพราะว่า Free Fire ผมก็ ผมก็เคยเล่นอยู่ ปกติก็เล่นอยู่นะครับ ก็เลย พอลองเล่นดูก็ลื่นๆนะครับ ไม่มีปัญหา อันนี้อัดหน้าจอด้วยก็ยังลื่นๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเกมมันอัปเดตขึ้นไปอีกก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลื่นแบบนี้หรือเปล่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อันนี้ผมอัดหน้าจอไว้ด้วยนะ ดูเครื่องบินนะ โดดเลยแล้วกัน อ้าว เหลือเก้าแล้ว เหลือแปด อ้าว ยังไม่ทันได้โดดเลย ยังไม่ถึงพื้นเลย เหลือแปดแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ ค่อยดูไอ้พอดีเลย เราจะได้สำรวจดูว่าภาพสีสันมันจะเป็นยังไงนะครับ มีคนโดด โอ้โห ครึ่งหลอด เอาละ เนี่ยครับ ชัดเจน ลื่น นี่ไง ไอ้คนที่โดดกับเรานะ จัดไป นี่ เหลือเจ็ด เราคงไม่ได้ เราคงไม่ได้ปะทะกับใครหรอกรอบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆว่าต้นไม้ใบหญ้าสีสันในเกม แล้วก็เวลาเล่น เวลาวิ่ง เวลาอะไร มันจะลื่นขนาดไหน แล้วว่ามันจะกระตุกหรือว่ายังไงนะ กระเป๋าเต็ม โอ้โห ดูสีสันในบ้าน สวยดีนะ อ้าว มีคนนะครับ เออ สองตัวทั้งไอ้คนนี้ เราจะต้องไปดักมันนะ อันนี้ โอ้โห กดปุ่มยิงไม่โดนนะครับ มาแล้ว ลูกซองแน่ๆเลย โอ้โห นั่นว่าแล้ว หมดแล้ว เหลือสี่แล้ว เหลือสี่คนนะ เออ ดู เนี่ย เงาแดด โอ้โห ท้องฟ้า พระเจ้า เหมือนของจริงเลยนะ ดู เนี่ยครับ โอ้โห สีสัน เดี๋ยวเรามาเก็บของกันนะ อันนี้เหมือนโควิดมันระบาดแล้วคนออกจากบ้านไม่ได้ แล้วก็มีปล่องมาส่งกับข้าวของกินเลยนะ โอ้แดดจ้าว่ะ เนี่ยก็ลื่นๆนะ ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเน็ตดูก่อน อันนี้ผมเปิด ใช้ ห้าจี นะครับ นี้ของผมเป็นชิม ทูมูฟ ดูเน็ต ห้าจี บางทีมันก็แรงบางทีมันก็ขึ้น ร้อยเหมือนกันนะ แต่ก็ดีอยู่ ดีกว่าไม่ ดีกว่าไอ้ที่เรา เมื่อก่อนเราไม่ได้ใช้ ห้าจี ก็จะขึ้น ค่าเน็ตก็จะขึ้นสูงกว่านี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ธรรมดา อันนี้แรงอยู่นะ เออ ซื้อของก่อน ที่จริงไม่ซื้อก็ได้นะ <laughs> เหลือสามทั้งเรารวมทั้งเราก็เหลือสามคนแล้ว ก็จะเจอกันนี่ก็ ก็ไม่เป็นไรก็พอดีเลย พอดีให้ดูภาพกราฟิกอะไรต่างๆนะ แล้วก็ ดูรวมนะ ก็วิ่งไปเรื่อย เนี่ย สวยมากๆ ผมว่าท้องฟ้าสวยมากเลย โอ้โห ดู ดู เหมือนแสงแดดบ้านผมเลย โอ้โห สุดยอดครับ แต่ผมยังไม่ได้เทสเกมอื่นนะโดยเป็นไอ้พวก พับจี อาร์ วี อะไรอย่างเงี้ย พับจี เคยเล่นอยู่ โหลดมาแล้ว เล่น ลองเล่นดูสองรอบสามรอบ ก็ ลื่นนะ ไม่ได้กระตุกอะไร แต่ว่าผมเล่นไม่ได้อัดหน้าจอนะ พับจี แต่อันนี้อัดหน้าจอไปด้วย อ๋อ เดี๋ยวผมจะลองขับรถดูนะ นี่ ซุปเปอร์คาร์ เดี๋ยวจอดอัพเกาะก่อนนะครับ ผมว่าไม่เจอกันง่ายหรอก ดูแมปเนี่ย วงยังไม่บีบเลย เหลือสามแล้ว เนี่ย ขับรถก็ลื่นๆนะครับ ไม่มีแบบภาพกระตุกภาพอะไรหรือว่าคึกคึกกักกักอะไรนะ เนี่ยโอ้โหเน็ตเน็ตก็แรงนะครับ สิบเจ็ด เน็ตนี่ผมจะเอาตั้ง เอาขึ้นมาข้างหน้าเลยนะครับ จะได้มองเห็น เวลาที่เน็ตมันแหลกเน็ตมันกระตุกอะไรขึ้นร้อยขึ้นเลยนะ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่ใช่ใช้ได้แรงเลยนะครับ โอ้ ห้าจี แล้ว ไม่แรงก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ ดูสีสันใบหญ้าต้นไม้ใบหญ้า สวย ใช้ได้เลย เนี่ย ดูครับ ที่ ไปต่อแล้วกัน อันนี้เมืองพริก ดูเงานะครับ ผมว่าคงไม่เจอกันแล้วล่ะ <laughs> ต้องไปหารถขับแล้ว วิ่งไปไม่เจอกันแน่ผมว่า แต่ผมจะต้องตัดออกไป ช่วง ที่มันใกล้ๆจะเจอคนแล้ว ดูโอ้โหบ้านหลังนี้ยังสวยเลย ใส่ จี เอ็ม ทาสีใหม่นะ เอาละครับ มาถึงนี่นะ ผมก็จะกระโดดลงข้างล่างนะ อ่าเนี่ยเวลาโหนสลิงก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรปกติครับ แต่ผมได้ยินเสียงรถฝั่งนั้นนะ ใช่เสียงรถจริงด้วย ผมจะวิ่งตามเข้าไปนะ ไม่ทันแล้วล่ะ มันต้องได้รอวงบีบอะ เอาละหลังจากที่ผมตามหาคนมาพักหนึ่งก็ไม่เจอนะครับ ผมก็เลยตัดคลิปออกไปแล้วก็ผมก็จะเอ่อปล่อยโดรนไปก่อน แล้วก็ผมจะขึ้นไปข้างบนนะ ถ้ามัน นานอีกผมก็ต้องตัดตรงนี้ออกไปอีกนะ เฮ้ยโดน ทุกคนดู โอ้โห ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ เราเข้าไปอีกเนี่ย หายแวบไปเลย เฮ้ย เข้าไปอยู่ไหนสองคนเนี่ย ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่เราต้องหลบเรดโซนก่อนนะครับ เอาละครับ หลังเลดโซนหายไป แล้วก็มาแอบแน่ นั่นไง เจอแล้ว เป้าหมายของผม ผมจะต้องตามไปลอบสังหารเขาให้ได้นะครับ เหลือแค่สามคนเอง เอาแล้วทำไมมันวิ่งงั้นนะ ไม่ใช่บอทนะ ใช่บอทหรือเปล่า ถ้าบอทมันก็ต้องมายิงเรานะ มันน่าจะเป็นคนถ้าบอทมันรู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนนะ มันจะมายิงเราแล้วก็วิ่งหนี เอาละ เราจะทำการสะกดรอยเข้าไปนะครับ เพื่อจะไปตุยดักเขาครับ จอด จอด เออ ไม่จอดนะครับ เขาทำการแล่นไปเรื่อยของเขานะครับ เราก็ทำการจอบไปเรื่อยนะครับ เอาละครับ <laughs> เป็นช่วงวัดใจกันครับ เอาละ ว่าใครจะไปใครจะอยู่ เออผมก็ใจเย็นเหมือนกันนะ เอาดิ คุณใจเย็นผมใจเย็นนะเอาดิ เอาดิ เอาดิ หมอกก็บีบเข้ามาแล้ว เอา เอาดิ ผมเนี่ยจะโดนหมอกบีบ เอาดิ <laughs> โอ้ใจแข็งจริง เออ ไม่ยอมออกมา อ้าว เหมือนว่าเขาเห็นเราแล้วนะ อ้าว ไม่เห็นนะ วิ่งไปโน่นครับ ตอดไปหนึ่งดอก ไม่โดนอะไรเลยนะครับ ตอดไปอีกหนึ่งดอกครับ ไม่โดนอะไรเลยนะครับ เอามันเล็ง มันเล็ง เฮ้ย โอ้ ขา ขาหรือ เอ ดับเบิลยู วะ โอ้โห เป็นไงล่ะ เจอดอกอาบยาพิษเข้าไป ตกใจสะดุ้งตื่นเลยสิครับ ท่านผู้ชม อ้าว แล้วอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีแหลกนะครับ อัดหน้าจอด้วยก็สบายลื่นๆครับ ก็สำหรับใครที่มอง หาหรือว่ากำลังจะซื้อก็ดูไว้เป็นข้อพิจารณาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ